ของแซ่บเฮาอยู่นี่ <laughs> บอระเพ็ดก็ว่า <laughs> มาครับ น้ำจิ้มราดครับผม โอ้ สุดยอดครับ บอระเพ็ด มาครับ มื้อนี้ได้เมนูนะครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่ กินไปแล้วเทื่อหนึ่งนี่ครับ รอบสอง ตัวเดียวอันเดียวนะครับผม นี่ครับ ตัวเดียวอันเดียวของงัวนะครับ ต้มไข่หำงัว <laughs> ต้มหำงัวนะครับผม มา มาแซ่บๆ นำกันครับ รอไปเบิ่งตอนถ่ายคลิปเลยนะครับผม ถ่ายตอนกินเลยนะครับ กำลัง <coughs> ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับ มื้อนี้ได้เมนูนะครับ ตัวเดียวอันเดียวนะครับนี่ โอ้ คิดอยากอีกครับนี่ นี่เทื่อสองครับผม เทื่อแรกกินไปแล้ว มาครับ แซ่บๆ นำกันนะครับผม <coughs> มาครับ ก่อนกินนะครับ เฮาก็แก้คาวกันจักหน่อย ขออนุญาตนะครับผม โอ้ ครับ จวดครับผม นี่ก็เพิ่มความจืดจาดจักหน่อยนะครับ พริกผงโรยจักหน่อยครับ นี่ครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผม นี่นึ่งใหม่ๆ เลย <laughs> มาคำแรกเฮาลองแจ่วเบิ่งครับ แจ่วขมเฮา โอ้ มีแต่แนวแดงๆ แท้เนาะ ไข่ครับ มันดีนะครับ มะระตาม น้ำก็นัวนะครับ เนี่ย นี่ครับ ของแซ่บอยู่นี่ครับ บอระเพ็ดครับผม นี่ครับ น้ำจิ้มราดเลย โอ้ เบิ่งครับ สุดยอด จุ่มอีกจักบาทเลย โอ้ จุ่มทั้งอันเลย ผักนี่ กรึบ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 ดีนะครับ เสียงเครื่องบิน เป็นทางผ่านนะครับ ทางผ่านนำเข้า นี่ครับ เข้าดอนเมือง เบิ่งครับ เอาใส่ อ่อนๆ เลยครับ นี่ครับ ไข่ ไข่หำวัวครับผม <laughs> มาครับ ขอโทษขออภัยคนบ่กินนะครับผม มันครับ โอ้ มันดี ไม่อร่อย <coughs> อีกขั้นเดียว โอ้ พริกเผ็ดดีเลยครับ จืดจานเลย มื้อนี้ก็สิบินคักเนาะ เครื่องบินนี่ <laughs> ทันฮอดอัน 5 นาทีมั้งครับ ต่อคันนี่ 3 นาที นี่ครับ โอ้ นี่เฮาเล่นโคนมันเลย ลองเบิ่งเลยนะครับ ติดนี่เบิ่ง ไหม้ ติดไหม้ นี่ครับ เฮาเล่นนี่เลย เบิ่งนะครับ โคนเลย นี่ครับ สิบี้ให้เบิ่งครับ ข้างในมัน โอ้ย เบิ่ง ไข่หำครับนี่ จุ่มลงไป โอ้ เบิ่งครับ <laughs> คือหยังครับผม ยาวอีหลี โอ้ มันคนเข้าแก้วเข้าไป